สวัสดีค่ะ ฟ้า Ladies and Lean นะคะ วันนี้ฟ้าจะมาแชร์ประสบการณ์ลดน้ำหนักพังๆที่ฟ้าเคยทำมาก่อน ต้องบอกกันเลยว่าสิ่งที่ฟ้ากำลังจะเล่าเนี่ยอย่าหาทำเด็ดขาดไม่ควรทำเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ประสบการณ์พังๆเรื่องแรกของฟ้าเลยก็คือฟ้าลองกินยาลดน้ำหนักค่ะ หลายคนอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยเคยกินเหรอ เคยทำไมจะไม่เคย ตอนนั้นฟ้าจำได้ว่ายังเด็กอยู่เลยนะ อยู่มต้นนั่นแหละ ไม่มหนึ่งก็มสอง ตอนนั้นอยากผอมมาก ทั้งๆที่จริงๆอะตอนนั้นฟ้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบหนักประมาณห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดไม่เกินนี้เลยแต่ว่าเป็นเด็กผอมตัวเล็กด้วยซ้ำไป แล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอยาลดน้ำหนัก หน้าตามันเป็นเม็ดแคปซูลสีชมพูนะ จังหวะแรกที่ฟ้าลองกินเข้าไปชุบ อืมยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ฟ้าให้ระยะเวลาประมาณสิบห้านาทีไม่เกินนี้เลย หัวใจฟ้าเริ่มเต้นแบบปุ๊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 บนั่งดูทีวีก็แบบปุ๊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 บนั่งหน้าโต๊ะคอมก็แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เลยเฮ้ยไม่ใช่แหละหัวใจมันเต้นรัวแบบใจมันสั่นอะถามว่าอยากผอมไหมก็อยากผอมนะคะ แต่ก็กลัวเหมือนกัน ยาลดน้ำหนักเม็ดนั้นมันก็เลยกลายเป็นเม็ดแรกของฟ้าแล้วก็เม็ดสุดท้ายไปเลยไม่ได้ลองอีกต่อไป ซึ่งฟ้าคิดว่าระยะยาวถ้ากินมันไปต่อเนื่องเนี่ยน่าจะส่งผลเสียมากกว่าทำให้ใจสั่นอีก และต่อมาประสบการณ์พังๆเรื่องที่สองของฟ้าเลยก็คือฟ้าออกกำลังกายหักโหมเกินไปค่ะฟ้าจำได้ว่าตอนนั้นฟ้าอยู่ปีสองพอดีฟ้าเรียนคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาที่จุฬาเนาะเขาจะบังคับลงเรียนกีฬาเทอมละสองตัว ซึ่งตอนนั้นฟ้ามีว่ายน้ำแล้วก็เทนนิสตัวหนึ่งก็เรียนสองชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่ากับว่าสัปดาห์หนึ่งฟ้าเรียนสี่ชั่วโมงใช่ไหมแล้วที่หักโหมคืออะไรก็คือทุกครั้งที่ฟ้าเรียนกีฬาเสร็จแทบจะทุกครั้งเลยก็ได้ฟ้าเข้าฟิตเนสต่อแล้วเข้าฟิตเนสทำอะไรบ้างก็วิ่งบอลลูอยู่ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ bodyweight สรุปง่ายๆเลยก็คือในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยฟ้าเข้าฟิตเนสประมาณประมาณ สี่ถึงห้า วันเลยนะแล้วก็ครั้งละประมาณชั่วโมงหนึ่งเป็นต้นไปแถมยังเรียนกีฬาอีกคือจริงๆช่วงนั้นน่ะเวลาไปไหนเจอใครอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะทักกันนะว่าเออทำอะไรผอมลงแต่คือฟ้าได้เห็นสัดส่วนร่างกายตัวเองทั้งตัวทุกวันฟ้ารู้ตัวเองว่าไขมันในช่วงต้นแขนหรือว่าจะเป็นไขมันช่วงต้นขาตรงก้นอย่างเงี้ยมันยังอยู่มันไม่ไปไหนเลยเพราะว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลมันทำงานทำงานแล้วยังไงอีกก็ทำให้ร่างกายเราเครียดใช่ไหมคะพอเครียดแล้วร่างกายก็จะเกิดกลไกแบบว่าเออร่างกายฉันไม่ปลอดภัยแล้วพอไม่ปลอดภัยแล้วทำยังไงหรอก็สะสมไขมันแล้วกันรู้สึกเหมือนร่างกายขาดพลังงานอย่างเงี้ยแล้วด้วยผู้หญิงเราเนี่ยไขมันส่วนมากจะเก็บที่ไหนคะ อ่ะก็ที่ต้นแขนต้นขาใช่ไหมก็คือนั่นแหละคือตำแหน่งที่ไขมันของฟ้าไม่ได้หายไปเลยถึงแม้ว่าจะออกกำลังกายหนักก็ตามอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือฟ้าจะรู้สึกโหยมากคือถ้าถามเพื่อนฟ้าเนี่ยพอตอนเที่ยงปุ๊บฟ้าจะแบบไปกินข้าวกันหิวเวลาสั่งข้าวก็สั่งข้าวกับพิเศษสั่งก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวพิเศษแถมของหวานมาแน่นอนของหวานที่ฟ้ากินก็แบบแอบจัดเต็มนิดนึงนะ พวกแบบขนมหวานไทยที่เป็นแกงกะทิกะทิอย่างเงี้ยฟ้าก็ชอบหรือว่าจะเป็นน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็กิน และประสบการณ์พังๆเรื่องสุดท้ายของฟ้าเลยก็คือเอาจริงไม่ถือว่าพังมั้งอันนี้เล่าเป็นขำๆแล้วกันฟ้าไปคลินิกเสริมความงามที่นึงแถวทองหล่อก็ไปทำนวัตกรรมที่เรียกว่าไฮฟูฟ้าก็อธิบายกลไกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่มันใช้คลื่น คลื่นอะไรสักอย่างไปทำให้หน้าเรามันกระชับขึ้นและหน้ามันจะเรียวขึ้นตอนนั้นจำได้ว่าฟ้าเพิ่งกลับจากอเมริกาไปนู่นกินเพลินไปหน่อยกินเยอะตัวแบบอ้วนอะน้ำหนักแบบเกือบๆแต่หกสิบนะอ่ะแล้วก็กลับมาก็อยากจะผอมแต่อยากผอมแบบเร่งด่วนก็คือไปทำหน้าเรียวจริงๆมันก็ตลกนะเพราะว่าเราไปทำหน้าเรียวแต่ตัวเรายังแบบ หนาอึกแขนแบบอย่างแน่นอย่างเงี้ย <laughs> ก็อยากฝากสาวๆบางคนแล้วกันว่าถึงหน้าจะผอมแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าตัวเราต้องผอมตามไปด้วยเนาะ เพราะงั้นนะคะที่ฟ้าทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยฟ้าแค่อยากจะมาให้ประสบการณ์ว่าวิธีไหนที่เราควรจะเลือกทำวิธีไหนที่เราไม่ควรเลือกซึ่งทั้งสามเรื่องที่ฟ้าเล่ามาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นวิธีลดน้ำหนักที่ฉาบฉวยไปหน่อยนะมันได้แป๊บเดียวสุดท้ายก็อาจจะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมก็ได้แล้วฟ้าก็ยังเน้นคำเดิมเลยคือความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญในการลดน้ำหนักเนาะคือแค่คุณออกกำลังกายสม่ำเสมอคุณเลือกกินอาหารที่มันถูกต้องถูกวิธีแค่สาวๆลองดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวานเนี่ยเพราะว่าระยะยาวอะเห็นผลนะถ้าเราทำมันต่อเนื่องเนาะก็เลยอยากจะเป็นข้อคิดแล้วกันให้สาวๆเนี่ยลองตัดสินใจดูว่าวิธีไหนที่เราอยากจะเลือกทำและสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับออกกำลังกายลดน้ำหนักสุขภาพต่างๆเกี่ยวกับผู้หญิงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฟ้าด้วยและฟ้าเนี่ยก็จะมีความรู้เกี่ยวกับพวกนี้แหละมาอัปเดตให้สาวๆฟังกันเรื่อยๆเลยหรือว่าจะไปติดตามได้ที่เพจ Facebook อ่า Ladies and Lean เดี๋ยวฟ้าขึ้นไว้ข้างล่างแล้วกันในนั้นเนี่ยฟ้าก็จะให้ความรู้ละเอียดเลยเกี่ยวกับสุขภาพจากที่ฟ้าได้เรียนมาเนาะก็ไปเช็คกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ